โคมไฟที่องค์รัชทายาทต้าจิ้งทำกับมือนั่นเป็นของหายากที่มีชิ้นเดียวในใต้หล้านี้ พอดีเลย มอบไปกับเหรินอันเลอร์ที่มีคนเดียวบนโลกนี้ แม้อีกนานกว่าจะถึงวันเกิดเจ้า แต่ดูเหมือนวันนี้ ข้าคงจะอวยพรให้เจ้าไม่ทันแล้ว
รอให้ข้ากลับไปยังจิ้งหนานก็เป็นช่วงฤดูที่ดอกรำพึงบาน เมื่อถึงเวลานั้นดอกรำพึงที่เบ่งบานไปทั่วทุกที่คงจะลือชื่อมากกว่าโคมไฟที่พระองค์มอบให้ในวันนั้นเยอะเลย
<laughs> หากเจ้าไม่รังเกียจโคมไฟกระต่ายทองแดงสามชิ้นวันนั้นทุกปีหลังจากนี้ก็จะทำหนึ่งอันแล้วส่งไปให้เจ้า โคมไฟที่องค์รัชทายาทต้าจิ้งทำกับมือนั่นเป็นของหายากที่มีชิ้นเดียวในใต้หล้านี้ พอดีเลย มอบไปกับเหรินอันเลอร์ที่มีคนเดียวบนโลกนี้
ช่างเถอะเพคะ เส้นทางระหว่างเมืองหลวงกับจิ้งหนานนั้นห่างไกล องค์รัชทายาทอย่าได้ทรงตรากตรำเพื่อโคมไฟเพียงดวงเดียวเลย อีกอย่าง ต่อไปองค์รัชทายาทยังต้องได้เจอโคมไฟที่สว่างไสวกว่าในคืนนั้น แล้วยังได้เจอกับสตรีที่เห็นโคมไฟของท่านนั้นคุณค่าแก่การใส่ใจ
จือหยวน วันนั้นที่หุบเขาหัวหยวน ข้ารู้ เจ้ากับข้าก็ไม่อยากออกไปเช่นเดียวกัน
ต่อให้ข้าไม่อยากไปจากเมืองหลวงแม้ก้าวเดียว ท่านกับข้าก็ไม่มีทางที่จะได้เคียงบ่าเคียงไหล่กันตลอดไป ช่องว่างระหว่างเรามันมากเกินไปแบกรับมามากเกินไป องค์รัชทายาทรู้อยู่แก่ใจตัวเองดีรู้จุดจบของวันนี้แต่แรกแล้วไม่ใช่เหรอ
ใช่แล้วล่ะ ก็เป็นเพราะกระจ่างแจ้ง จนไม่อาจหยุดยั้ง ดังนั้นที่หุบเขาวันนั้น ข้าจึงไม่อยากจะหยุดมันไว้นาน แล้วก็ไม่อยากออกไป
ในเมื่อคืนนั้นองค์รัชทายาทไม่ได้หยุดมัน ฉะนั้นต่อไปอย่าได้หยุดมันอีกเลย ความสงบสุขและความรุ่งเรืองที่พระองค์ได้ให้สัญญาไว้ จือหยวนกำลังรอดูอยู่นะ
จือหยวน ชั่วชีวิตนี้เจ้ากับข้า อาจจะไม่ได้เจอกันอีกแล้ว ข้าขออวยพรเจ้าตรงนี้ จากนี้ในวันเกิดทุกๆปี ขอให้แข็งแรง และมีความสุข